สมัยก่อนเนี่ย อะไรวะ อะไรอยู่แถวแถวสวนแก้วสวนแก้วอะไรเนี่ยนะ เอ้ยยังเป็นวุ้นอยู่เลย ยังเป็นวุ้นอยู่เลยยังมาช่วยหลวงปู่บวชเณรอยู่ที่วัดคลองเตยเลยเขาออกมาจาก สวนโมกใหม่ๆยังโนเนมไม่มีใครรู้จักเลย ตอนนั้นหลวงปู่ทำกับกลุ่มสปช.และอะไรมูลนิธิเผยแพร่ศาสนาในชุมชนเสื่อมโทรมของสลัมคลองเตย กูนี่โอ้ยกู ทำมาแล้ว ไม่อยากคุยอยากคุยจริง กูทำมาแล้วสปช.มีเป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งไอ้มูลนิธิเนี่ยในสลัมคลองเตยกูเพราะว่ากูอะไรกูไปบิณฑบาตแล้วไปเจอคริสต์ไง คริสต์มันมาปลูกไอ้โรงพักเตี้ยๆแล้วก็เรียกเด็กๆเอามาเลี้ยงมาเล่นมาแจกของแล้วก็มาให้นับถือพระเจ้าไอ้เราเอ๊ะทำไมพุทธเราไม่ทำบ้างวะเราก็เป็นลูกวัดนะอาศัยวัดเขาอยู่นะไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะดึงเอาคนสลัมเอาคนเดี๋ยวพวกนี้มันไปหมดแล้วกูใครจะใส่ข้าวกูกิน ห่วงตรงนี้เท่านั้นแหละกูไม่ได้ อ้าวก็มันเป็นพุทธเป็นคริสต์ไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนั้นคริสต์เขาลุกมากเลยเขาเจาะเข้าไปในสลัมเนี่ยเยอะแยะมากเราก็ไม่ได้เลยจับมือกับ หัวหน้าชุมชนมา มึงหาบ้านให้กูหลังนึงวะเดี๋ยวกูไปแสดงธรรมทุกอาทิตย์เลยไปเปิดนั่งสมาธิเรียกคนมาสวดมนต์เอาข้าวสารอาหารแห้งไปแจกเวลามีอุทกภัยวาตภัยคนอดอยากตายแล้วไม่มีโลงศพญาติไม่มีมากูหาช่วยทำมาก่อนทั้งนั้นตอนนั้นเนี่ยสวนแก้วยังเป็นวุ้นอยู่ไหนเลย ยังไม่มีอะไรเลยแล้วตอนหลังก็เขาก็เรียกมาหลวงปู่ไม่ได้เรียกเองอ่ะไอ้มูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นคนหนึ่งเขารู้จักเขาก็เลยเรียกเข้ามาช่วย ตอนนั้นก็มี มหาทองรัตน์ มาอาจารย์สิงห์ชัย พระสิงห์ชัยพวกนี้รุ่นน้องทั้งนั้นมหาทองรัตน์ก็ยังอายุพรรษาน้อยกว่าหลวงปู่อีกสิงห์ชัยก็อายุน้อยกว่าเขาก็มาช่วยงาน เสร็จแล้วเราก็ทำจนกระทั่งคริสต์เนี่ยมันไม่แข็งแรงแล้วมันเริ่มจะเผยแพร่ไม่ได้แล้วก็เย็นก็มีเด็กมาสวดมนต์กัน 60-70 คนทุกวันพระแล้วเราก็ไปแสดงธรรมเสาร์อาทิตย์ไปสอนธรรมศึกษา ในชนบทในไอ้สลัมคลองเตย หาตังเอง ไม่ได้เรียอะไรใครบิณฑบาตกิจนิมนต์ไม่รับก็บิณฑบาตบิณฑบาตได้ก็เอาไป ทำมาเยอะแล้วแต่ก็ไม่ได้อยากดังอย่างที่คิดหรอกเพราะว่าเราถือว่าเราทำให้พระศาสนาทำให้พระพุทธเจ้า แล้วเราก็ทำให้แผ่นดินไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง แต่ไอ้ทุกวันนี้เนี่ยไอ้ที่รับไม่ได้เลยเนี่ยนะ สมัยก่อนหลวงปู่จะพูดกับคณะทำงานพระสงฆ์มีประมาณ8รูปแล้วชาวบ้านอีกประมาณ 7-8,000 คนเนี่ย ท่านจะทำอะไรก็ทำเถอะ แต่อย่าอวดอ้างตัวเอง เห็นคลิปเขาทำไหม เขาเอาข้าวสารไปให้ก็บอกพระเจ้าเอามาให้เขาเอาสังกะสีมาให้ก็บอกว่าพระเจ้าเอามาให้ทำไมเราไม่ทำให้เหมือนเขาบ้าง เราไม่ใช่เลียนแบบเขา เราก็บอกสิว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เรามาให้ ทำไมต้องมาอวดตัวเองให้ดีกว่าพระพุทธเจ้า ทำอย่างนี้มาตลอดแล้วก็ไม่ได้ทำเฉพาะสลัมเสื่อมโทรมไป นู่นเชียงรายเชียงใหม่แพร่แม่ฮ่องสอนไป ไอ้มูลนิธิเนี่ยแล้วตอนหลังนี่ก็ เห็นเงินมันเยอะเข้าไงเงินคนก็เข้ามาไอ้เราเป็นคนไม่เก็บเงินไอ้พวกนี้ละโมบ วงแตกไม่เอาไม่ยุ่งไม่อยากสนใจ ก่อนนั้นเขาก็พิมพ์หนังสือรุ่นแรกๆไอ้หนังสือวิถีพุทธน่ะ เขาเป็นคนพิมพ์ให้ไอ้มูลนิธิจีซงเกาะเนี่ยมาจากไต้หวันเนี่ยหัวหน้ามูลนิธิก็มาช่วยสนับสนุนส่งเสริมเราจะบวชเณรทีเขาก็ขอบริจาคมาเราจะบวชพระเขาก็มาช่วย โอ้ยทำงานมาเยอะแต่ไม่เคยอวดตัวเองว่าเป็นผู้วิเศษหรือว่าเป็นผู้ต้องการขอไม่งั้นไม่มีอะไรจะมาให้อิจฉาหรอก เพราะชั่วชีวิตทำมาทั้งแผ่นดินทำมาเยอะมากแล้วไม่ควรจะต้องไปอิจฉาใครถ้ามันทำให้ศาสนาเจริญไม่น่าอิจฉา แต่ถ้าทำให้ศาสนาเสื่อมลงเสื่อมลงเนี่ยมันสมควรจะเหยียบไม่ใช่อิจฉา หลวงปู่ยังบอกเลยไอ้คนที่มาเล่าให้ฟังที่มันบอกว่าถ้าสมัยก่อน ครั้งพุทธกาล 2,000 กว่าปีมีรถเบนซ์ลีโมซีนผู้เจ้าก็คงจะขับหลวงปู่เลยบอกถ้าไปกลัวกูเตะเอาฟันอรหันต์มาประดับหัวต้นตีนแล้วล่ะ ถ้าพูดอย่างนี้จริงๆนะกูไม่เอาฟันอรหันต์เอาไว้หรอกเพราะมันอย่างนี้มันดูถูกพระเจ้าเนี่ย มันเหยียบย่ำพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าผู้มากไปด้วยสมาบัติด้วยฌาน เป็นผู้พ้นแล้วซึ่งโลกบังอาจเหยียบย่ำยกขึ้นมา แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนพระเจ้ามีก็ต้องขับรถฟังมันพูดถ้ามันพูดอย่างนี้จริงๆนะเลว เลวโคตรเลย อ้าว แม่ ที่จริงมีอีกฉบับนะ เอาไว้ตอนบ่าย ตอนบ่ายฉบับปาราชิก พระวินัยกำหนดไว้ว่าผู้อวดอ้างคุณพิเศษที่ไม่มีในตนต้องอาบัติปาราชิกคือขาดจากความเป็นพระ เขียนไว้ว่าอย่างไรรายละเอียดเดี๋ยวจะมีไม่แล้วก็พระปาจิตตีกรรมนิสกีปาจิตตีทุกกะ ทุกกฎ ปาติเทสนิยะจะเจรไนให้หมดว่าผิดข้อไหนข้อไหนบ้างในพระวินัย จะได้รู้กันว่า อรหันต์เนี่ยมันผิดวินัยไม่ได้ เพราะถ้าผิดวินัยไม่ใช่อรหันต์เพราะว่าก่อนจะเป็นอริยเจ้าท่านพระโสดาบันแม้ศีลห้าก็ขาดไม่ได้ถ้าขาดไม่ใช่ พระโสดาบัน แล้วมาถึงอรหันต์แล้วเนี่ยมันผิดไม่ได้เลยนิดเดียวก็ไม่ได้แม้กระทั่งพระอานนท์เนี่ย ไม่ได้อาราธนาพระพุทธเจ้าให้ดำรงพระชนชีพอยู่เนี่ย พระสงฆ์ยังปรับอาบัติเธอด้วยทุกกฎสาเหตุเพราะไม่ได้อาราธนาพระพุทธเจ้าให้มีชีวิตถามว่าทุกกฎสำหรับพระอริยเจ้าเนี่ยเป็นพระอริยเจ้าองค์แรกองค์เดียวในจักรวาลที่โดนอาบัติทุกกฎ ท่านก็ถือว่าใหญ่มโหฬารเลย ท่านต้องปลงอาบัติกับพระอรหันต์ แค่ทุกกฎอย่างเดียวนะไอ้สมัยนี้อรหันต์เขาบอกอร่อยเขาบอกว่าทุกกฎตดแล้วหาย ปาจิตตีขี้แล้วก็คลาย ปาราชิกกินแล้วก็สบาย มันกลายเป็นอย่างนั้นไปแค่ทุกกฎเนี่ยเขาก็ยอมไม่ได้เพราะทุกกฎมันคือนรก แต่ท่านเป็นอริยเจ้าแล้วก็พ้นจากนรกแต่ก็ยังโดนปรับอาบัติทุกกฎก็ถือว่าต้องลงบันทึกกัน 2,000 กว่าปี ท่านเสียหาย เป็นพระอริยเจ้าองค์แรกองค์เดียวในจักรวาลที่ต้องอาบัติทุกกฎเพราะพระสงฆ์ปรับเธอ โทษฐานอะไรไม่ได้ผิดวินัยแต่เพราะเธอไม่เอื้อเฟื้อที่จะอาราธนาพระพุทธเจ้าให้ดำรงพระชนชีพตลอด 2,000 ปี ไม่เอื้อเฟื้อก็คือท่านจะว่าไม่เอื้อเฟื้อไม่ได้ท่านคิดไม่ถึงเพราะช่วงนั้นท่านไม่ได้เป็นอรหันต์ท่านเป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นแค่พระโสดาบันก็มัวแต่ร้องไห้อยู่ มัวแต่เสียใจว่าพระพุทธเจ้าพระอริยบุคคลพระโสดาบันนี่ร้องไห้ได้ไหมได้ พระโสดาบันนี่มีผัวมีเมียมีลูกได้ไหมได้ก็ดูตัวอย่างนางวิสาขาดิ นางวิสาขานี่มีลูกตั้ง80 คนโอ้ยมันลูกเหล็ก เอาเรื่องจริง ฮะ ลูกที่เป็นอริยเจ้าอ่ะ โอ้โหออกมาได้ยังไงวะ มันลูกเหล็กมันลูกไหล แล้วเวลาออกลูกแต่ละครั้งพระเจ้าก็จะไปถาม พอไหมไม่พอพระเจ้าค่ะ ถามว่าเพราะอะไรนางดีใจที่ลูกของนางแต่ละคนเป็นอริยเจ้าหมดไงกลายเป็นเหมือนแม่ไก่ผลิตลูกออกมาเป็นอริยเจ้า ดีใจมากอยากมีอีก อยากมีอีก นางก็เป็นพระอริยบุคคลพระพุทธเจ้า รับรองว่าท่านเป็นพระโสดาบัน เพราะงั้นพระโสดาบันร้องไห้ได้ดีใจได้เสียใจได้แต่ผิดศีลไม่ได้ ผิดศีลไม่ได้ถ้าผิดศีลไม่ใช่ นั่นเขาพระโสดาแล้ว ดังนั้นถ้าเราเอาศีลเอาธรรมเอาวินัยเอาจรณะเอาสังโยชน์เอามาจับกันเนี่ย ไอ้พวกอรหอยเกินเมืองทั้งหลายเนี่ยนะ มันคือซาตาน มันคือตัวเฮ่ไอ้ตัววรนุชห่มเหลือง เรียกให้เพราะหน่อยเดี๋ยวออกโทรทัศน์แล้วไม่เขาจะว่าพูดไม่เพราะ ไอ้วรนุชห่มเหลือง ถามว่าแล้วท่านดีกว่าเขาแค่ไหนกูไม่ใช่อรหันต์นะ อาตมาไม่ใช่อรหันต์แล้วก็ไม่ใช่พระอริยเจ้าเคยบอกไหมว่ากูเป็นพระ ไม่เคยแต่กูบอกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ งั้นโพธิสัตว์ทำอะไรก็ได้ เอาจริงๆไม่ใช่ไปบอกมีเมียมีลูกอะไรผิดศีลได้นะไม่ใช่นะ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำร้ายทำลายให้พระศาสนา และประชาชนคนและสัตว์เสียหายเสียประโยชน์ กูก็ที่เลือกเป็นอย่างนี้ไงถ้ากู เคยพูดมาหลวงปู่พูดมาชั่วชีวิตบอกว่า ชั่วชีวิตกูเนี่ยกูสมัยก่อนนี่มีเพื่อนซีไอ้สีสอน เราบอกเขาว่า ไอ้สามสอนเนี่ยนะบอกว่าถ้าจะให้กูเป็นพระกูไม่เป็น เพราะกูเป็นพระสมัยนี้เขาไม่เป็น เป็นไม่ได้ ถ้าจะให้กูเป็นพระโพธิสัตว์กูเป็น เพราะเป็นพระสมัยนี้เป็นยาก เป็นยากยังไงก็สิ่งเร้าเครื่องล่อและชาวบ้านเนี่ยมันตัวทำลายพระ ชาวบ้านนี่แหละพวกมึงทั้งหลายนี่แหละ เป็นตัวทำลายพระเดี๋ยวก็เอานู่นไปถวายเดี๋ยวก็เอานี่มาถวาย แล้วมันไม่มีจรณะ15ไม่มีสังโยชน์10แล้วเอาไอ้นู่นก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ แล้วมันจะเหลือเหรอกิเลสมันก็ฟุ้งสิ เดี๋ยวก็เอารถเบนซ์ไปถวายไอ้ถวายธรรมดาไม่พอแสบไปตรงที่ให้เรามาเจิมด้วยเนี่ย แม่เพราะฉะนั้นอยากจะบอกท่านทั้งหลายว่าอรหันต์เนี่ยพระอริยเจ้าเนี่ย เขาไม่กล้าแตะศีลแม้แต่ข้อเดียว เขาทำร้ายไม่ได้ทำลายศีลไม่ได้ ดังนั้นหลวงปู่จึงบอกเสมอว่าเอาละใครที่อวดเป็นอรหันต์น่ะมาไม่คนละตัวมึงกับกูคนละเวที แล้ว มาถามมาทวนกันเลยมึงคนละข้อเลย หมัดต่อหมัดเลยไม่ต้องใส่นวมด้วย ตอบได้ ตอบให้ได้ สอบทานกันเรื่องศีลสมาธิปัญญาเลย เอ้ามึงได้ฌานข้อไหนเป็นอรหันต์ใช่ไหมเอ้ามีอยู่4ประเภท4ประเภทนี้มีคุณสมบัติอะไรเตวิโชชรพิญโยปฏิสัมภิภปโตหรือสุขาวิปัสสโกบอกมาเอ้าถ้ามึงบอกมาได้เอ้าคุณสมบัติอย่างนี้มีอยู่ในมึงไหมถ้าไม่มีมึงอรหันต์บ้านไหน ว่ามาเลยหรือจะมีประเภทที่5อีกมันแต่งขึ้นเอง